สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ ช่วงถนนพระราม 4นะครับจะ คลิปนี้นะครับก็จะมาดูฝั่งด้านกล้วยน้ำไทไปพระโขนงนะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ จะมี ทัศนียภาพหรือว่าภูมิทัศน์เนี่ย เท่าๆกันกับฝั่งไปหัวลำโพงหรือเปล่านะครับ ก็เริ่มสตาร์ท โน่นเลยนะครับ มาจาก คลองเตยนั่นแหละ แต่ว่าก็วิ่งมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะเห็นว่าในช่วงนี้นะครับ ระหว่างคลองเตยมา กล้วยน้ำไท แล้วก็จะไป พระโขนงนะฮะเป็นที่สิ้นสุดเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง นะครับที่เห็นเนี่ยตึกแถวยังมีอยู่นะครับในส่วนของช่วงนี้ แต่ว่าก็น้อยลงเต็มทีแล้วนะครับ ก็คือน่าจะ เกินครึ่งนะครับที่ ตึกแถวสูญหายไปและกลายเป็นตึก หรือว่า รกร้างว่างเปล่าเพื่อที่จะขึ้นตึกสูงนะครับในช่วงนี้ที่ผ่านมาเดี๋ยวก็จะได้เห็นกันว่าตรงไหนกันบ้างนะครับ หลังจากสตาร์ทกันมาช่วงนี้เนี่ยก็คือเป็นช่วง ห้างมีถึง 3 ห้างนะครับบิ๊กซี โลตัสอยู่2ฟากฝั่งนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีคาฟูพอคาฟูเลิกกิจการไปก็เป็นบิ๊กซี2สาขาติดกันเลยนะครับ ตรงนี้ ก็เนี่ยจะเห็นว่าฝั่งทางด้านซ้ายมือนี่มีบิ๊กซี แล้วก็มีบิ๊กซีอีกตึกหนึ่งหรือว่า อาคารหนึ่งเนี่ยตรงนี้ก็คือก่อนหน้านั้นนะมันเป็นคาฟู ซึ่ง ตรงนี้แต่ก่อนก็ชุมชนหรือว่าคนค่อนข้างจะอยู่กันแออัดยัดเยียดหน่อยนะครับ ก็เลยห้างก็รู้กันอยู่ตรงไหนที่มีคนเยอะเป็นทำเลดีเขาก็มายึดหัวหาดกัน ก็ กินกันทั้งสองฝากฝั่งนะครับ ทั้งบิ๊กซีคาฟูแล้วก็โลตัสหลังจากนั้น ก็เปลี่ยนมาเป็นในส่วนของฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ ก่อนจะถึงช่อง3เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะมีทั้ง บิ๊กซี2สาขาไม่รู้ว่าบิ๊กซี เรียกบิ๊กซีไหนกันบ้างนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ เดินทางกันมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ คือในช่วงที่กำลังเดินทางเนี่ยให้สังเกตทางฝั่งด้าน ซ้ายมือเนี่ยก็จะมีที่รกร้างว่างเปล่าหรือว่าที่กำลังจะขึ้นตึกสูงๆหรือว่าคอนโดหรูหราเนี่ย เยอะเนี่ยช่วงนี้ก็ใช่เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้แอดเองไม่ ตัดออกนะครับ เพราะว่าคราวหน้าเนี่ย เราจะได้เห็นว่าก่อนหน้านี้มัน ก็เหมือนว่าที่เปล่าๆนะครับ ก็เดี๋ยวก็ขึ้นตึกสูงแล้วก็จะเห็นความแตกต่างหรือว่าความเปลี่ยนแปลงเมื่อสักครู่หยุดรถให้ คนเดินข้ามถนนนะครับ แสดงความมีน้ำใจนิดนึงนะครับ แล้วก็วิ่งมาจนถึงแยกตรงนี้ก็ไฟเขียวพอดีก็ไม่ต้องติดไฟแดงนะครับ ก็เนี่ยฮะฝั่งซ้ายมือที่โล่งๆเนี่ย ก็คือ ปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะ ติดป้ายไว้ว่าจะขึ้นโครงการอะไรเนี่ยเห็นไหมครับ ตรงเนี้ย ฉะนั้นแอดก็จะไม่ ตัดออกนะครับ เพราะตรงนี้ที่โล่งๆอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวมาคราวต่อไปเนี่ย คงจะเป็นตึกสูงระฟ้ากันแน่นอนนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของ กล้วยน้ำไทนะครับ ก่อนนี้มี แลนด์มาร์คเนี่ยก็คือพอถึงพูดถึงกล้วยน้ำไทก็ จะนึกถึงมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะฮะหรือว่าม.กรุงเทพนี่แหละ นะครับทั้งอยู่ฝั่งทางด้านขวามือแต่ตอนนี้เหมือนว่าย้ายไป รังสิตกันหมดแล้วหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แล้วก็หลังจากนั้นพูดถึงม.กรุงเทพกล้วยน้ำไทตรงนี้แอดเคยมาตั้งบูธนะครับ ก็ โอเคนะฮะทันสมัยน่าเรียนแต่ว่าตอนนี้เหมือนว่าจะย้ายไปรังสิตกันหมด แล้วก็ ดูกันต่อนะครับ ในช่วงนี้ก็อยู่บนถนนพระราม 4ช่วงกล้วยน้ำไทที่จะไปออก พระโขนงนะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนิดนึง มาพูดกันต่อคุยกันต่อนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีทางลัดออก ถนนสุขุมวิทด้วยนะครับ มันก็ไม่ได้ไกลกันมากฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าคอนโดผุดกันเยอะแยะกันไปหมดนะครับ ฉะนั้น ก็ไม่ได้แปลกอะไรเลยนะครับ ที่ว่าตึกแถวหลายๆตึกแถวหลายๆแถวเนี่ยก็จะเลิกรากันไปแล้วก็ ที่เห็นทาง อะไรเขาเรียกว่าไอ้คอมเมนต์นะเมนต์มาบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยฮะฝั่งนี้ ขึ้นตึกสูงแน่นอนนะครับ ฝั่งซ้ายมือ เยอะเลยนะครับกำลังจะเปลี่ยนจากไอ้ตึกแถวเป็นตึกสูงเนี่ยอย่างน้อยๆที่ผ่านมาน่าจะประมาณ4 หรือ 5 จุดนะครับที่ พร้อมที่จะขึ้นตึกสูงๆเนี่ย ก็ฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ด้วยนะครับ ฉะนั้นตึกแถว หรือว่าอาคารพาณิชย์แบบดั้งเดิมนี่ ลดน้อยถอยลงไปแน่นอนนะครับ บนเส้นนี้อันนี้ก็ยังจะพอหลงเหลือ ไอ้ที่หลงเหลือบางทีเขาก็ติดป้ายประกาศนะว่าให้เช่าเซ้งหรือว่า ปิดเฉยๆไม่มีอะไรไม่ได้มีทำธุระ เนี่ยปิดประตูทิ้งไว้อย่างเงี้ยก็คือคงจะพร้อมที่จะย้ายทำเลว่างั้นเหอะนะครับครับคลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์บนถนนพระราม 4 ช่วง คลองเตยกล้วยน้ำไทไปพระโขนงนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะรับชมคลิปกันไปเรื่อยๆนะขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์สำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุข ขอบคุณครับ